ตอนนี้เรากำลังทาสีรองพื้นเพื่อ
สามทุ่มกว่ายังไม่ได้กลับบ้าน
เช้าวันเสาร์นะคะวันนี้ ก็จะมีอะไรทำหลายอย่างเลยคือเดี๋ยวเขาจะไปติดตั้งครัว IKEA ที่บ้านแล้วก็ เราจะออกไปดูพวกดินที่เราจะเอามาปลูกต้นไม้ต่อนะคะอันนี้ก็คือบางส่วนอ่ะมันลงดินไปแล้วบางส่วนยังแบบว่าตั้งๆอยู่ยังไม่ได้ลงดินก็เดี๋ยววันนี้ไปดูดินเพิ่มแล้วก็อาจจะไปดูต้นไม้เพิ่มด้วย อ่าแล้วก็ย้อนกลับไปในส่วนของครัวมันยังจะมี ผนังที่เราแบบเจาะเราทุบออกเพื่อที่ใส่ประตูใหม่ใส่หน้าต่างใหม่มันก็เลยยังเป็นแบบปูนเปลือยอยู่เดี๋ยวตอนแรกว่าจะ ทาสีตอนนี้เราคุยกันเปลี่ยนไปแล้วว่าจะเอาแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ็ม ซี เอ็ม หรืออะไรสักอย่างนี่แหละมาแปะแปะผนัง เอาเปลี่ยนมูดเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นสีหรือว่าจะเป็นอันนั้นแปะผนังก็คือเดี๋ยววันนี้น่าจะต้องไปเดินดูไปเดินเลือกวัสดุกันอีกทีหนึ่งก็คือมี สามอย่างแล้วนะมีครัวมาติดตั้ง ไปดูดินไปดูต้นไม้แล้วก็ไปดูวัสดุติดผนัง แล้วก็ตอนเย็นน่าจะมาแบบลงต้นไม้ใหม่กันค่ะโทรศัพท์มา ฮัลโหลค่ะ จะต้องต้องไปแหละ
อันเนี้ยกูว่าถ้าอันเล็กก็ตั้ง
เมื่อกี้เขาใช้เวลาติด ไปเท่าไหร่นะ เขามาถึงตอน เก้าโมงสิบสองตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบก็คือใช้เวลาติดตั้งไป สี่ชั่วโมง ใช่ปะ ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะในการติดตั้งเพราะว่าของเราอ่ะมันมีเรื่องของ ขนาดท่อที่เราต่อจากผนังมันไม่พอดีกับท่อที่มันมากับซิงค์ของชุด IKEA ก็เลยต้องไปซื้อพวกตัวต่อ ที่มันจะทำให้มันต่อเข้าไปได้ ก็เสียเวลาไหมไม่ไม่เขาก็ทำอย่างอื่นก็คงจะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมง แต่เดี๋ยวก็คือยังเหลือ ที่บอกไปก็คือวัสดุที่จะหามาติดผนังหรือว่าทาสีอันเนี้ยก็คือเดี๋ยวรอดูอีกทีนึง มันก็เดี๋ยวไปดูเรื่องต้นไม้ แต่ตอนนี้คือสวนเขาปิดก็เลยไม่รู้ว่า จะ ยังไงดีจะไปดูวันหลังหรือว่ามันทำอะไรได้บ้างมันก็คือจะเหลือเรื่องต้นไม้เรื่องดินแล้วก็เรื่องหิน อืม
พอเราทาสีรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาดูผนังตัว เอ็ม ซี เอ็ม ที่มันเป็นแบบเป็นแผ่นติดผนังสำเร็จรูปนะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าพอมาดูแล้วงบมันค่อนข้างที่จะสูงกว่าที่เราตั้งไว้เยอะค่ะ ก็เลยโอเค cancel แล้วก็กลับไปเป็นแผนเดิมก็คือการทาสีผนัง ทาสีกันเองนะคะ แล้วทีเนี้ยผนังเราจริงๆมันมีปัญหาก็คือมันไม่เรียบเท่ากัน คือผนังอ่ะมันมีส่วนที่ก่อใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีส่วนผนังเดิม ไอ้ตัวผนังก่อใหม่เนี่ยแหละมันไม่เท่ากับตัวผนังเก่า ก็เลยคิดว่าจะใช้แผ่น เอ็ม ซี เอ็ม อะแปะเพื่อพรางตาไป แต่พอมันงบมันสูงเกินนะคะ ก็เลยโอเค งั้นก็กลับไปทาสีนั่นแหละ ส่วนอันไหนที่มันซื้อที่โป๊ะผนังมาโป๊ะได้อะ ก็ใช้ไปอันนั้นไป แล้วก็เอางบที่เหลือมาซื้อตัวพื้น SPC ดีกว่า มันน่าจะทำให้บริเวณนั้นมันสวยขึ้น แล้วก็น่าจะทดแทนกันได้กับตัวผนังที่มันแบบไม่เรียบไม่เท่ากัน ตอนนั้นเราคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหน
เสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้าน ไป ยังไม่ได้นอน จะต้องไปแก้ผนังก่อน เพราะว่าผนังที่ทำมาตอนนี้มันไม่เสมอกันดีนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู ก็เลยต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆมา ก็จะมาทำการโป๊ะ เขาเรียกว่าโป๊ะ
โอ
ผนังโป๊ะ
้
โป๊ะ วันนี้จะได้นอนกี่โมง เที่ยงคืน จะได้นอนไหม ได้แหละ มันโป๊ะนิดเดียวเอง โป๊ะ
พอกลับมาถึงบ้านนะคะ เราก็รีบมาทำความสะอาดกันก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโป๊ผนังกันคืนนี้เลย ก็เลยต้องเอาพวกฝุ่นเอาอะไรที่มันอุดตามรูนะคะ เอาออกให้หมด แต่ว่าสิ่งที่เราเจอค่ะ คือสีของผนังเก่าอ่ะ มันลอกออกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลย ทำให้ตอนนี้นะคะ ผนังของเราก็จะยิ่งไม่เนียนไปกันใหญ่ค่ะ ซึ่งเราก็คงทำอะไรกับมันไม่ได้แล้วแหละ ก็ทำได้แค่ทาสีทับไปนะคะ
ตอนนี้ ห้าทุ่มสามสิบแปด ทำทุกอย่างเพิ่งจะเสร็จนะคะ เหลือเก็บของนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว สำหรับการโป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะผนัง <laughs> เก็บรายละเอียดต่างๆที่เราจะเตรียมเพื่อทาสีในวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เราก็จะทาสีให้เสร็จ ใช่ ทาสีให้เสร็จแล้วก็คิดว่าน่าจะสามารถพร้อมใช้งานเคาน์เตอร์บาร์ส่วนนี้ได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกัน ค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้ จะเที่ยงคืนแล้ว ไปนอนกันนะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะคะ วันที่สองของวันหยุดยาว วันนี้เรากำลังจะ ไม่ใช่วันนี้เรากำลังจะ ตอนนี้เรากำลัง ตอนนี้เรากำลังทาสีรองพื้นเพื่อที่จะทาสีจริงในช่วงบ่ายอีกที ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ ประมาณสิบ สิบเอ็ดโมง เราทารองพื้นเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูหินดินเพื่อที่จะเอามาแต่งสวนอีกทีนึง สองโมงสี่สิบหกเพิ่งทารองพื้นผนังเสร็จ โอเค ไว้เดี๋ยว เจอกันตอนแต่งตัวสวยๆเลยแล้วกัน บาย
การสนแค่เบอร์เดียว
ร้านที่สอง ตอนนี้เวลา แปด เอ้ย สองทุ่มสิบนาทีนะคะ ก็กำลังจะกลับ แล้วหลังจากที่เรามาเที่ยวแถวอารีก็คือมาทั้ง เป็นบาร์ ก็คือบาร์ทั้งสองร้านแหละเป็นบาร์รีสอร์ทนะคะ ก็ เต็มอิ่มสำหรับวันหยุดวันนี้ ก็คือยังไม่จบนะ มันยังมีวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันที่เราจะทาสีต่อ แล้วก็ มีไปกินข้าวกับที่บ้านนะคะ ทาสีไม่แน่ใจว่าจะทาคืนนี้ต่อเลยไหม คิดว่า อาจจะ ถามว่าไหวไหมก็ไหว พรุ่งนี้จะได้แบบชิลๆสบายๆ แต่ว่าตอนนี้สองทุ่มสิบสองก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ วันอาทิตย์ เอ้ย วันจันทร์ วันที่สามของวันหยุด วันนี้เราจะต้องทาสีให้เสร็จ แต่ว่าดินกับสวนเราไม่ได้ทำอะไรเลยสรุป ใช่ไหมวันหยุดที่ผ่านมา เราทำแค่ ผนัง แล้วก็วันนี้อาจจะไปดูไปซื้อพื้นมาทำหรือเปล่า จะทันไหมเพราะว่า วันนี้จะได้ไปซื้อพื้นบ้างเอ้ยไม่ใช่
ไม่ได้สั่งไม่ใช่เหรอ
เออ แล้วพื้นเราจะสั่งในเน็ตแทน เพราะว่าราคามันถูกกว่า วันนี้ก็น่าจะได้ทาสีสองรอบ โอเค เหลือน้อยลงแล้ว ทาสีต่อก่อน แต่แล้วเราก็ทาสีเสร็จหมดแล้ว ผนังเอยต่างๆ ตามซอกในเคาน์เตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็คือจะเหลือรอสีแห้ง แล้วก็ดูว่ามันต้องเก็บความเรียบร้อยอะไรอีกบ้าง แล้วก็ ที่จุดใหญ่ๆเลยที่จะต้อง จัดการต่อก็คือ พื้น เราจะปูพื้นใหม่นะคะ ปูปูดิ ปูให้มันเป็นพื้น
SPC ใช่ เป็นพื้น SPC นะคะ ให้มันแบบเปลี่ยนโหมดของที่บ้านไปเลย มันน่าจะแบบสวยขึ้นมากๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวนะคะ แล้วก็ตอนบ่ายน่าจะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง น่าจะได้พักแหละ
สรุปว่าวันหยุดนี้เราก็ได้เคาน์เตอร์ใหม่ ผนังใหม่ แล้วก็ได้พักผ่อนเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ก็เป็นวันหยุด สาม วันที่เหมือนจะไม่ได้พักแบบเต็มอิ่มเท่าไหร่ แต่ว่าก็มีอะไรให้ทำอยู่เรื่อยๆเลย ก็เป็นวันหยุดที่ไม่ได้น่าเบื่อค่ะ แต่ว่าอาจจะแบบเหนื่อยๆนิดนึงนะ ส่วนถ้าใครดูมาจนถึงตรงนี้แล้วคิดว่าเราจะได้พักแล้วก็คือคุณคิดผิดนะคะ เพราะว่า
วันอาทิตย์เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ทำพื้นต่อ สรุปว่าภูไปได้พื้นมาจากไทยวัสดุนะคะ เป็นพื้นคลิปล็อก SPC เป็นสีนี้เขาเรียกว่าสีอะไร สีโอ๊ก สีน้ำตาลเข้ม <laughs> ที่แรกว่าจะสั่งในเน็ตนะคะ แบบที่บอกไปเพราะมันราคาดีกว่า แต่ว่าพอไปเทียบที่ราคาไทยวัสดุแล้วมันก็ราคาถูกกว่าที่เจอในเน็ต แล้วก็มันซื้อได้เลยวันนี้แบบไม่ต้องรอ ถ้าในเน็ตก็คือเราก็ต้องรอกว่ามันจะจัดส่งอะไรมา ครัวเราก็จะเสร็จภายในวันนี้เลย แบบที่ภูกำลังต่อๆอยู่นี่ก็คือเดี๋ยวจะทาบเป็นแนวตรงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอามันใส่ล็อกเข้าด้วยกัน แล้วเดี๋ยวจะมีตัวค้อนยางทุบๆๆให้มันแบบลงล็อก นะ อันนี้จะเป็นแบบห้ามิลนะคะ ห้ามิลแล้วก็มีโฟมในตัวด้วย มันก็จะเป็นแบบที่เขานิยมกัน มันจะติดตั้งเองได้ง่าย ไม่ต้องใช้ช่างก็ได้ แต่ว่า <laughs> เราไม่ได้เป็นคนติดเอง สรุปว่า holiday นี้ของเรา kitchen bar ตรงนี้ก็คือเสร็จ สมบูรณ์ เหลือระบบน้ำนิดเดียว นอกนั้นก็คือใช้ได้เลยไว้ ถ้าใช้ได้เรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเอามาให้ดู อาจจะ insert ให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวไปช่วยครูทำพื้นก่อน
เอาละค่ะ มาจนถึงตรงนี้คือจะจบคลิปจริงๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูตอนที่ทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็จะมารีวิวข้อดีข้อเสียต่างๆ รวมถึงปัญหาที่เราเจอระหว่างทางทั้งเรื่องการติดตั้งชุดครัว การทาสี การทำพื้นเองนะ เผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับทุกคนที่กำลังจะทำเองแบบเราด้วย จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา ไม่ต้องมาเจอปัญหาแบบเราค่ะ ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะคะ